วันนี้เรามากินข้าวกันค่ะ ผัดเผ็ดหน่อไม้ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่เม็ดที่สี่ค่ะ
ผัดเผ็ดหน่อไม้ใส่หมูค่ะ
สี่เม็ดก็อิ่มแล้วค่ะ
แล้วก็ข้าวโพดทอดค่ะเนี่ยค่ะ ข้าวโพดทอดค่ะ แล้วก็หมูยอทอดค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กุ้นเชียงค่ะ เนี่ยค่ะ หลายอย่างค่ะ <laughs> กินกับข้าวไรเบอรี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวไรเบอรี่ค่ะ เรามากินกันเลยค่ะ อืม
เหลืออีกสองภูค่ะ
อืม อร่อยค่ะผัดเผ็ดหน่อไม้
วันนี้มากินทุเรียนกันค่ะ เนี่ยค่ะทุเรียนค่ะ เนี่ยค่ะมากินกันเลยค่ะทุเรียนค่ะ เนี่ยค่ะ หวานค่ะ
อืม
อืม อร่อยค่ะ